วันนี้ 14 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 15:52 นาทีสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ก็ยังคงอยู่ในขั้นอันตรายอยู่เลยนะครับ ทุกท่านอย่าลืมสวมหน้ากากแล้วก็ป้องกันตนเองกันไว้ด้วยนะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ IQAir ก็ยังคงจัดอันดับเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดของไทย แบบเรียลไทม์ซึ่งอันดับที่ 1 ก็ยังคงเป็นอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง อันดับที่ 2 เป็นอำเภอพานจังหวัดเชียงราย อันดับที่ 3 อำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา อันดับที่ 4 อำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน อันดับที่ 5 อำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปาง อันดับที่ 6 อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย อันดับที่ 7 อำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย อันดับที่ 8 อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน อันดับที่ 9 อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน และอันดับที่ 10 อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ ก็ยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่ดีอยู่นะครับ นอกจากนี้ทางสสส หรือว่าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ได้ให้ความรู้หรือว่าแจ้งเตือนเกี่ยวกับสัญญาณเตือนจากร่างกายให้ระวังฝุ่น PM 2.5 ก็อย่างเช่นมีอาการแสบจมูก คัดจมูก น้ำมูกไหล มีอาการไอแน่นอก แล้วก็ภูมิแพ้กำเริบ มีตุ่ม มีผื่น และก็นูนแดง โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคผิวหนังเรื้อรังก็อย่างเช่นโรคภูมิแพ้ลมพิษ สะเก็ดเงิน และอาจจะมีอาการหนักขึ้น สัญญาณเตือนต่อไปอาจจะมีเลือดกำเดาไหลแบบไม่มีสาเหตุ มีอาการแสบเคืองตา ตาแดงและน้ำตาไหล ซึ่งอาการเหล่านี้แสดงว่าฝุ่นได้เข้าไปในร่างกายและก็กระแสเลือดทำให้อวัยวะต่างๆอักเสบ อย่าลืมป้องกันตนเองด้วยวิธีการหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง สวมหน้ากากให้ถูกประเภทและถูกวิธี นอกจากนี้ทางด้านดร.นายแพทย์ไพโรจน์ เสาน่วม ผู้ช่วยผู้จัดการสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าทางสสส ก็ได้ให้ข้อมูลว่าปัญหาฝุ่น PM 2.5 ก็ยังคงทวีความรุนแรงมากขึ้น และก็มีผลกระทบต่อสุขภาพหลายเรื่อง ไม่ว่าทั้งระบบทางเดินหายใจที่ส่งผลเรื้อรังต่างๆ จนปัจจุบันนี้ประเด็นของเรื่องฝุ่นนับเป็นภัยต่อสุขภาพระดับโลก โดยที่นอกเหนือจากสาเหตุการเสียชีวิตของคนไทยก็จะมาจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ก็อย่างเช่นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง มะเร็งและอื่นๆ สาเหตุอันดับต้นๆก็มาจาก 4 ปัจจัยสำคัญ ซึ่งก็ได้แก่บุหรี่เหล้าอาหารและการไม่ออกกำลังกาย ซึ่งตอนนี้ก็มีปัจจัยที่ 5 เพิ่มเข้ามาก็คือมลพิษทางอากาศและก็ฝุ่น และตอนนี้อัตราการเสียชีวิตของคนไทยที่มีสาเหตุเนื่องจากฝุ่นพบปีละ 6,000 กว่าราย ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากทางสสสมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่แจ้งเตือนเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ